<laughs> อยู่จังหวะรถวิ่งครับกล้องเหรอ ได้ดูรถกันพอหอมปากหอมคอเดี๋ยวพาไปดูสนามต่อ โอ้โห เท่จริงๆมีเสียงไหม ผู้ช่วยเจ้าหน้าที่ เจอกันอีกแล้วคนชอบความเร็วต้องมา นี่นะครับ คันนี้นะลงแข่ง บางแสนกลางปีด้วย เฮ้ยซุป ดีดน้ำ เราจะไม่เปียกนะเย็นนี้ วันนี้ไม่ค่อยมีพระอาทิตย์ให้เราเห็นนะก็เลย ไม่รู้จะพาไปดูที่ไหนยังไง ก็คงเดินดูแค่นี้พอหอมปากหอมคอ วันนี้ใครได้ดูช่วงเที่ยงนะจะเห็นว่ามีปลาตายเกลื่อนหาดเลย เห็นสถาบันวิทยาศาสตร์ทางทะเลกับทางเทศบาลเขาก็บอกตรงๆกันว่านะ มันเป็นปลาขนาด เท่าๆกันอ่ะ ปลาขนาดเท่าๆกันตายเนี่ยก็คือ คาดว่ามันเริ่มเน่าแล้วน่าจะตายมาสักพักหนึ่ง แสดงว่า เหมือนกับชาวประมงอาจจะล้อม ล้อมปลาพวกนี้ได้แล้วก็อุปกรณ์ขาดหลุดร่วงมา แต่บางสำนักข่าวเขาบอกว่า มันเป็นปลาที่แบบปลาหางโกยราคาแบบคงแบบไม่ได้ราคาดีไม่ได้ราคาแพงเขาก็เลย ทิ้งซะงั้น แต่ก็ไม่อยากไปว่าร้ายชาวประมงเขาด้วยว่าเขาทิ้ง ทำให้ท้องทะเลเน่าเหม็น คือเห็นทิ้งแล้วนะรอบนึง เห็นทิ้งไม่ใช่เห็นหรอกก็มีข่าวแบบนี้มาอีกแล้วนะรอบนึง พรุ่งนี้ไลฟ์สดแข่งขันกี่โมงนะครับคุณวุฒิก็คงมาดูช่วงเช้าๆเหมือนเดิมนะเราพาดูช่วงเช้าแล้วช่วงแข่งรถคงพามาสแวบดูอีกรอบกับกิจกรรมเขา เย็นนี้นะครับผมก็ กลับไปก่อนเดี๋ยวพรุ่งนี้พามาดูช่วงที่เขาแข่งรถกันใหม่นะครับผม ก็ วันนี้มีปรากฏการณ์หนึ่งก็คือปลาตายริมท้องทะเลเพียบเลย วันนี้ไปก่อนนะเดี๋ยวผมจะซูมให้ดูเรือประมงที่อยู่หลังเรากำลังวิ่งไปไหนเนี่ยติดไฟด้วยสว่างดีจริงๆวันนี้ไปก่อนนะครับ ดำก็ดำแต่ตัว และหัวใจ รูปร่างหน้าตาอย่างไร แต่ใจก็รักจริง อยากเป็นคนสองใจ รักใครที่ละหลายคน นี่แข่งกับพี่หนุ่มกะลาหรือไงเนี่ยดำสนิทนะสิทธิ์สายหน้า